นรกอบายภูมิ การเจ้าชู้เป็นสิ่งที่ใครๆก็ไม่อยากต้องประสบพบเจอด้วยกันทั้งนั้น ใครๆก็อยากได้รับความรักที่ซื่อสัตย์จากอีกฝ่ายหนึ่งทั้งนั้น ดังนั้น ถ้ามีคู่ครองเป็นตัวเป็นตนแล้ว ไม่ว่าจะฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงก็ตาม ถ้าอยากจะมีความรักที่ยั่งยืน ก็ต้องไม่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน ต้องรักเดียวใจเดียว และต้องไม่เจ้าชู้นั่นเอง ซึ่งการจะไม่นอกใจคู่ครองนี้ ในทางพระพุทธศาสนา ก็คือการรักษาศีลข้อที่สาม เพราะหากเราทำผิดศีลข้อที่สามแล้ว นอกจากจะทำให้คู่ครองของเราร้อนใจแล้ว ยังจัดว่าเป็นบาปกรรม และมีผลแห่งกรรมตามมา เพราะทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ทุกๆการกระทำของเราไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ล้วนมีผลทั้งสิ้น